ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมานี่ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะวันนี้เจคำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายจอยเนาะค่ะ คุณยายจอยนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่ามีเด็กน้อยเก็บเห็ดเนาะค่ะ เก็บเห็ดเพิ่นกะไปโพเห็นเด็กน้อยเก็บเห็ดค่ะ แต่ว่าเพิ่นกะแนมไปเพิ่นกะเห็นลูกชายเพิ่นเพิ่นว่าเนาะค่ะที่นอนตายอยู่ข้างเด็กน้อยเก็บเห็ดเนาะค่ะ แต่ว่าลูกชายเพิ่นนั่นกะบวชค่ะ เป็นบวชเณรเพิ่นว่าเนาะค่ะ คุณยายจอยก็ได้ห้องในไห้เนาะค่ะ ความฝันของคุณยายจอยสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกับบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายจอยพร้อมๆกันเนาะค่ะ
กับสวัสดีค่ะ คุณยายจอยค่ะ
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ ค่ะอยู่ดีมีแฮงจ้าอยู่ดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
มีแฮงเด้ อสุขๆมันๆ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของคุณยายจอยคือเก่าเนาะค่ะ
จ้า
ได้ยินมาว่าคุณยายจอยนี่เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวสิเป็นจั่งใดคุณยายจอยเพิ่นว่าเพิ่นมีแนวทางตัวเลขเพิ่มเติม
ขนลุก
แล้วก็ความฝันของคุณยายเพิ่นว่าตัวเลขที่ให้ไปก็อยู่เนาะคุณยายเนาะ
แม่นแม่นแม่นก็ยังอยู่คือเก่า
ค่ะ เรื่องราวเป็นจั่งใดก็ให้คุณยายเว้าให้ฟังเลยค่ะ
อันที่แรกน่ะแม่ฝันว่าจะได้ไปเก็บเห็ดก็ไปอีหลีนั่นล่ะ ไปเห็นแล้วไปเห็นเด็กน้อย เด็กน้อยน่ะหลายหลายว่าซั่นก็ก็เด็กน้อยรุ่นพุ่นละ13 14ปีขึ้นพุ่นล่ะก็บ่ว่าเด็กน้อยเนาะ
ใกล้สิอวสาน
มันนั่ง นั่งสูเฮ็ดหยังเก็บเห็ดว่าซั่นบักหลายคน นั่งก็เบิ่งเขาเก็บเห็ดเบิ่งเด็กน้อยเก็บเห็ดว่ามันได้หลายบัดนี้ละงวกไปไปเห็นลูกชายก็คนบวชเณรผู้บวชนั่นตาย
อืม
นอนตายข้างๆทุกเขาเก็บเห็ดนั่นใด
อืม
ค่ะ
แม่นั่นไห้ไห้นำลูกจังไดจังบ่ไปสวนเอาลูกยืนไห้เอาจีหีดอยู่หอนี่เฮ็ดไปบ่เป็น
ยืนเบิ่ง
ไห้
ค่ะ
แม่น
ยืนเบิ่งศพ
แม่นว่าลูกเจ้าของตาย
ค่ะ
ไห้เบิ่งบ่เป็นไห้เบิ่งว่าซั่น
ค่ะ
อุ้ยนางจะแม่นไห้คักไห้แน่ไห้จนหูเมื่ออืม
เด็กหน่อยนี่ใหญ่บ่เก็บเห็ดนั่น
ห้วยประมาณ13 14ปีขึ้นน่ะนะ
อืม เป็นกลุ่มอยู่
แม่นเป็นกลุ่มมันก็นั่งเก็บผู้ชายผู้หญิง
ประมาณจักคนคุณยายนับได้บ่
โอ้ย สี่ห้าคนพู้นแหล้วขึ้น
สี่ห้าคน
บัดนี้เห็ดที่เพิ่นเก็บเห็ดหยังคะ
จักว่ามีเฮ็ดหยังแหน่มันก็ได้หลายของมัน จักว่าเฮ็ดดีเฮ็ดตัวแม่ไปเบิ่งอู้คือได้หลายแต่ลูกหลานเลยว่า
เบิ่งอยู่ในกระตาเพิ่นบ่
แม่นก็ไปเบิ่ง
อ๋อ
ซองหมู่ผู้นั้นผู้นี้อู้ได้หลายเนาะลูกก็เลยว่า
ค่ะ
ได้เก็บนำเพิ่นบ่คุณยาย
แม่ยืนเบิ่งให้เด็กน้อยมันเก็บว่าเด็กน้อยมันพอ
ค่ะ
เออแม่บ่ได้เก็บเอามันยังว่าถ้ายืนเบิ่งบัดลูกเจ้าของไปนอนตายอยู่ข้างๆ
อืม
เหม็นบ่คุณยายก่อนสิเห็นว่าตาย
ห่วยคนตายเนาะมันก็อยู่เคียเหนียวอยู่แล้ว แม่ยังว่าให้บ่ได้ไปใกล้ยืนเบิ่งลูกให้
บ่ได้กินได้หยัง
บ่ได้กินลูก
แค่หันไปผั้นไปเห็นลูกเจ้าของนอนตาย
เห็นลูกเจ้าของตาย เออตายอีหลีตายแบบนิ่งเลย
อืมค่ะ
ค่ะ
แม่ก็เลยคิดว่าเลขแม่ให้ไปนั่นบ่แม่ว่า แม่ก็คิดว่า อืม
บัดนี้ค่ะคือฝันนี่นี่คุณยายสิตีเป็นตัวใด
อันยายก็มาตีรวมกันเนาะตีเพราะว่ามันมันสิเป็นเลขตัวเก่านั่นล่ะลูก
ค่ะ
แม่อยากให้ไปอีกคุ้มหนึ่งอีกอยู่ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
เออห้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
ค่ะ
คือเลขอยู่ในกลุ่มอยู่คือเก่านี่นะลูก
ค่ะ
เออ มันก็บ่ได้แตกต่างนะเพียงแต่ว่าแม่จับมาใส่กันนะ
ค่ะ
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 อืม
บัดนี้ลูกชายที่เสียชีวิตนั่นเพิ่นอายุจักปีคุณยาย
สิบสามลูก
สิบสามปี
สามปี
แม่น
อืม
สาม
ก็บ่เคยฝันเกี่ยวเพิ่นจักเทื่อบ่คุณยาย
มันสิ บ่เคยฝันจักเที่ยเออมันสิขึ้นสิลงหรือมันสิเป็นสิบสี่บ่อืมแม่ว่าเด้คนบ่ตายเด้
ค่ะ กันไว้เนาะ
อืมกันไว้ที่ค่ะ
กันไว้ได้ลูก
ค่ะ กันไว้สิบสามสิบสี่เนาะ
อืม แม่น
ค่ะ
ก็กันไว้นำแหน่ตั่วตัวนี้แม่ให้นี่ล่ะ
ค่ะ
บ่ได้ให้ตัวอื่นเลยนะมันยังอยู่วนเวียนไปไสก็ไปแต่หม้องเก่าน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
แปลว่าเพิ่นสิบ่เคลื่อนเนาะ
แม่น
อยู่คือเก่า
คิดว่าบ่เกินได้เลข
ค่ะ
แม่มักแรงมักอยู่
อืม
จังว่ามาตีออกมาเป็นแนวนี้ตีเพิ่นมารวมเข้ากันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่จัดเข้ากันเลย
วัน ค่ะก่อนสิฝันแบบนี้นี่คุณยายได้เสี่ยงตัวเลขหรือได้เฮ็ดหยัง
บ่ยายบ่ได้เสี่ยงยายสวดมนต์
อืม
สวดมนต์คู่คืน
ค่ะ
ค่ะ
ยายนั่นสิสวดมนต์คู่คืน
ค่ะ
ก็เว้าถึงเพิ่นเรื่องดีๆงามๆพู้นล่ะ
ก็ได้ฝันเห็นเพิ่น
แม่นแม่นแม่นอธิษฐานว่า
อืม
เอ้ยดีดีดีมีแรงน้อ
ค่ะ ค่ะ
ยายก็บอกตามประสาผู้เฒ่านั่นล่ะ
ฝันว่าลูกเจ้าของนอนตายนี่ก็เสียใจจน
ไห้
ไห้จนสะเดิดตื่น
จนสะเดิดเปียกเบิดน้ำตานี่
ไห้นี่เพิ่นตายนี่เพิ่นตายอยู่ในป่าแม่นบ่
ตายอยู่ป่า ป่ากับป่าเขาเก็บเห็ด
เห็นเห็นแต่คนเห็นเพิ่นตาย
อืม
ผู้เดียว
เห็นแต่ยายผู้เดียว
ก็เด็กน้อยหมู่นั้นหมู่นั้นหมู่นั้นเด็กน้อยหมู่นั้นมันก็เสย
ก็เก็บเฮ็ดเลย
เออเด็กน้อยหมู่นั้นมันก็เสย
อืม
ค่ะ
ว่าจนได้ว่าโอ้ยลูกกูตายอยู่นี่มึงก็บ่บอกกูเด้น้อสูยายนั่นว่า
เด็กน้อยเก็บเห็ดอยู่นี่ แต่ว่าต้นตายเขาไปอยู่ข้างๆอ๋อ
แม่นตายอยู่ข้าง มึงก็บ่ไปบอกกูแน่น้อสูมันก็บ่ปาก
ค่ะ
เด็กน้อยบ่ปากนำเด้ลูกอืม
เด็กน้อยก็บ่ค่ะ
แต่ว่าเด็กน้อยเคยเห็นหน้าบ่
บ่เคยเห็น มันก็อยู่แต่กลุ่มมัน
อ๋อ
เด็กน้อยก็สิเด็กน้อยผีไปซั่นตั่ว
เพิ่นก็หาเก็บเห็ดเนาะ
อือเพิ่นก็หาเก็บเห็ดเก็บหาว
คิดว่าเพิ่นเป็นผีเป็นกลุ่มเด็กน้อยผีนะ
บ่บ่บ่มีเห็นแต่ลูกเจ้าของก็ยังว่า
ค่ะ
รู้ว่าเป็นลูกเจ้าของ ใส่ผ้าเหลืองนี่ล่ะตาย
โอ
ค่ะ โอ้เพิ่น
้ใส่
นอนคาผ้าเหลืองเลย
บวช
เพิ่นบวช
แม่น
ค่ะ
เพิ่นบวช
ตายในผ้าเหลืองเลยโอ
แม่นนุ่งผ้า
้
เพิ่นนุ่งผ้าเพิ่นแล้วก็นุ่งผ้าเบี่ยง นอนเฮ็ดแกแดอยู่
จักเป็นหยังตายก็บ่รู้
บ่รู้แต่รู้ว่าลูกเจ้าของ
แต่ว่าก็บ่ได้ไปจับไปบายเพิ่น
บ่แม่บ่ได้ไปบายแม่ยืนแม่ไปบ่เป็นไห้อย่างเดียว
ยืนไห้ ค่ะ
ก็จ่มให้แต่เด็กน้อยหมู่นั้นคือบ่ไปเอิ้นกูแหน่ลูกกูตายทั้งคน
อืมเพิ่นตายในผ้าเหลือง
ค่ะ
ตายในผ้าเหลืองเลย
ในความฝันเนาะ
อีกจังหนึ่งในความฝันเพิ่นก็มีศีลเนาะเพราะว่าเพิ่นบวช
แม่นเพิ่นอยู่ในศีลของเพิ่น
ค่ะ
ถ้าคือคนปกตินี่ก็สิได้ฟ้าวเอากันเนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ก็แม่สิย้ำตัวเก่านำเด้อย้ำที่ให้ไปอย่าหลงใดเลขหมู่ให้ไปก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แม่ว่า
ค่ะ เลขจุดธูปขอกับกุมารทองเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น แม่น
165แม่นบ่คุณแม่
แม่นแม่นแม่น165
ค่ะ
165แต่แม่มักตัวที่ที่ว่าแม่มักนั่นก็656เนาะที่แม่เว้าไป
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็57ก็อย่าลืมล่ะ57 75นี่ก็ให้ไปอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออนั่นล่ะมีมันมีเท่านั้นตัว
ก็ ก็ส่ำเลขตัวเดียวกันเนาะคุณยายเนาะ
แม่นซ้ำเลขตัวเดียวกันเด้นี่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าก็แม่สิจับใส่จังซี่เพราะว่าแม่ไปแต่หม้องเก่า
ค่ะ
ค่ะ
ๆแม่ก็เลยเอาเลขมารวมมัดกันเบิ่งกันนะอีนี่อีหลีเด้
ค่ะ
ค่ะ
มันมันความรู้สึกเจ้าของมันเป็นแนวนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เขียนไว้พอเรียบร้อย
ค่ะ
นี่
ไปไสก็ไปแต่หม้องเก่า
แม่น
อืม
ก็จนได้ว่ามึงเลขตัวนี้กูสิเอาเพิ่นว่าขอเพิ่นอยู่หรอกสิขอ
ค่ะ
ค่ะ
ซื้ออยู่ ขออีหลีหรอกแต่เลขถูกก็อย่าทิ่ม
ค่ะ ค่ะอ่ะ ความฝันของคุณยายนี่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีล่ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ
มีเท่านี้ล่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณ
จ้าห
ะ
ค่
วัดดีค่ะ
ขอบคุณ
คลิป
ะ
ค่ะ
นี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายจอยเนาะค่ะ คุณยายจอยเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยเก็บเห็ดเนาะค่ะ เก็บเอาเห็ดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเพิ่นว่าเด็กน้อยเนาะค่ะ เด็กน้อยเป็นกลุ่ม แต่ว่าเพิ่นแนมไปเพิ่นก็เห็นลูกชายเพิ่นนอนตายเนาะค่ะ นอนตายอยู่ข้างเด็กน้อยเก็บเห็ดค่ะกะเพิ่นกะใส่ผ้าเหลืองนอนตาย เพราะว่าหลานยายจอยนี่กะ บวชเพิ่นว่าเนาะค่ะ บวช แต่ว่าหลานแต่ว่าคุณยายจอยเพิ่นเอิ้นว่าลูกเนาะค่ะ แต่ว่าเป็นหลานค่ะกะนอนตายอยู่ข้างเด็กน้อยเก็บเห็ดค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ห้าเจ็ดเก้าค่ะห้าเจ็ดเก้ากะเลขถูกของคุณยายจอยกะหนึ่งหกห้ากะเลขมักของเพิ่นกะหกห้าเจ็ดห้าอายุลูกชายเนาะค่ะ อายุหลานหรือว่าลูกชายเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเลี้ยงเพิ่นก็เอิ้นลูกเนาะค่ะกะหนึ่งสามกันไว้หนึ่งสี่ค่ะ หนึ่งมิถุนาสองห้าหกเจ็ดค่ะกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งน้ำในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตามกะเจข้ามขอฝากช่องค่ะกะมีคลิปดีๆอยู่ใส่กะสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ